คุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โครงการแผ่นดินทอง สิบสอง แยกสวนสัตว์โคราช มทส ประตู สอง ให้หนักจัดเต็ม อาคารพาณิชย์ สาม ชั้น สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ จองด่วน พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมาย ศูนย์รวมการค้าแห่งใหม่ของชาวโคราช เชิญแวะชมโครงการได้ทุกวัน สอบถามเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า สาม สาม ห้า หก หรือ ศูนย์ เก้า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  ศูนย์ หนึ่ง